เนี่ย
เดินเข้าไปใกล้ดิ
อยู่ตึกนี้
ไหนลองเดินเข้าไปใกล้ดิ เดินเข้าไปใกล้นะ เราจะแกล้งมันครับให้มันอยู่คนเดียว <laughs>
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับต่อตอร์ปิโดอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เอ่อ เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อดังขอไม่บอกนะครับว่าที่ไหน เพราะว่าเราเป็นการให้เกียรติสถานที่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาล่าท้าผีกันว่าแบบ บรรยากาศอันแบบน่ากลัวอย่างนี้ว่ามันจะมีผีอยู่ที่มหาลัยแห่งนี้ไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน เอ่อแอปที่เราจะใช้หาพวกวิญญาณหรือพวกผีนะครับ ก็คือแอปนี้ ชื่อว่าแอปเอ่อ Ghost Observer นะครับ
ฮะ
เนี่ยครับมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ มันก็จะมีเรดาร์หาผี แล้วก็จะมีวิญญาณอะไรอยู่ ก็คือเราต้องหาในกล้องเนี้ยนะครับ
อ๋อ
เนี่ยมันก็จะบอกว่า เฮ้ย ตัววิญญาณมันอยู่ตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปค้นหากันเลยว่ามันจะมีวิญญาณสิงสถิตที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้หรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่เจออะไรเลยอะ เฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนั้น
ตรงไหนไหนไหนชี้ดิ
ตรงนั้น
ไม่เห็นมีเลย
โห บรรยากาศน่ากลัวมากอะตอนเนี้ย อยู่แบบพันหกร้อยปีละ
เอ้าเฮ้ยวิญญาณหายไปไหนละ
เออ วิญญาณหายไปแล้วอะ
เออสงสัยต้องไปแล้ว
เดี๋ยวเราค้นหาต่อไปนะครับ
พันหกร้อยปีนี้แม่งมีพลังแค่นี้เองเหรอวะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะค้นหาต่อไปว่าจะมีวิญญาณอยู่แถวนี้อีกหรือเปล่า
โอเค
เฮ้ย เจออีกแล้วคุณออโต้
ไหนวะวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปหาแล้ว
เฮ้ย อยู่ตรงนี้ คุณเห็นตรงนั้นไหม
เห็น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  ไม่เห็น
อายุร้อยห้าสิบเจ็ดปี
คือวิญญาณนี้เรามองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ เราต้องใช้ Ghost Observer นะครับ เฮ้ย
เอ๊ะ
เข้าใกล้แล้วมีเสียงขึ้นมา เฮ้ย ผมไปก่อนแล้ว
ไปไหนวะ
ขอยกเลิกภารกิจหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ขอยกเลิกได้ไหม
ไป เดินไป
เปลี่ยนเป็นคลิปอื่นได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเหรอ
สัญญากับน้องๆไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
สัญญาไว้แล้วเหรอ
เออสัญญาไปแล้วเนี่ย
สัญญาตอนไหนวะ
สัญญาไปคลิปที่แล้วไง
คุณออโต้ครับ
ครับ
ผมขนลุก
จริงเหรอ
อืม ปวดขี้
<laughs>
เรามาอยู่ตรงศาลาแล้ว
มี
เฮ้ย เอ้า วิญญาณหายไปตรงนี้อ่ะ เฮ้ย เขาบอกทางซ้ายอ่ะ
ไหนลองหันดิ หันได้ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มันคือตัวอะไรวะ
เฮ้ย สนับสนุนโดย Lazada นะครับ <laughs> เอ่อ เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างครับ ตอนนี้ รู้สึกเหมือนผมไหม
ไม่หรอกมั้ง
รู้สึกว่าแบบ ฉี่จะลาดแล้วอะเพื่อน
แสดงว่าอั้นมานาน
ๆ ใช่ เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย อยู่ตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เนี่ย
ไหนไหนไหนเปิดไฟชี้ดิ
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย คุณอโต้
ไหนไหนไหน
เฮ้ย อยู่ตรงนี้
ตรงไหนนี่เหรอ
เดี๋ยวผมเข้าไปดู
ไอ้
เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย
อยู่ตรงนี้เหรอ
เห็นไหม
ทำไมเรามองไม่เห็นเลย
เฮ้ย เจออีกตัวแล้ว
ไหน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 
อยู่ตรงนี้
ฝั่งนี้นะ
เนี่ย
เดินเข้าไปใกล้ดิ
อยู่ตึกนี้
ไหนลองเดินเข้าไปใกล้ดิ เดินเข้าไปใกล้นะ เราจะแกล้งมันครับให้มันอยู่คนเดียว
เฮ้ย เดี๋ยวเราไปตรงอีกที่หนึ่งมะ ที่เขาบอกว่าล่ำลือว่าเฮี้ยนมาก
เออใช่บอกว่า
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปไปไป
ตอนนี้เรากำลังเดินไปตรงศาลา
ซาร่า
ซึ่งมันจะอยู่แถวๆเนี้ย ตอนนี้แบบ น่ากลัวมากเลยอะ ผมหยุดอยู่แค่นี้ได้ไหม ไม่เดินต่อได้ไหม
เฮ้ยเดินไป
ทางซ้ายอะ
ไหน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  เป็นวิญญาณอายุเจ็ดสิบเก้าปี
ใช่
อ๋อตรงนี้นะ
อยู่ตรงนี้
ตรงนี้
เรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เออมันเป็นคอนเทนต์ใครวะเนี่ยให้มาถ่ายผีเนี่ย
ตอนนี้นะครับ เรานั่งอยู่บนสแตนนะครับ ซึ่ง เราจะมาดูว่ามีพลังงานอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่า
อืม
ก็ เหมือนจะไม่มีนะ
เหรอ อันนี้เราทำอะไรครับเพื่อน
เรามาดูวิญญาณตรงเทนนิส สนามเทนนิส
แค่นี้
เจอตัวหนึ่งเนี่ย ตรงสนามเทนนิสเนี่ย เนี่ย อายุห้าร้อยสี่สิบสี่ปี ทำไมตัวผอมจัง สนามเทนนิสก็มีวิญญาณ
โอ้นั่นน่ะสิ
เรามาเจอรูปปั้นเด็กอะ
ไหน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 
เนี่ย
อ๋อ
เป็นแบบอดีตการแบบสมัยโบราณแล้วอะ
เหรอ
เราก็สลักชื่อไว้ด้วย
หลักชื่อว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีขามใช่เหรออ๋อนี่จะเล่นมุก
อืมเฮ้ยดูปากดิ
ไหนปักปักปัก
ทำไมไม่มีฟันอ่ะ
ลองเอานิ้วแหย่เข้าไปดิ
จะงับไหมเนี่ย
เออลองนิ้วแหย่เข้าไป
เฮ้ย น่ากลัว ตบเหม่งทีดิ แบะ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 เซลฟี่เร็ว
เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่
เอ่อเราไม่ได้ลบหลู่อะไรนะ แต่ขอเพจก่อนไปละ บรรยากาศน่ากลัวมาก คุณดูดิ วังเวงอ่ะ แบบ ดูขนผมดิ
โอ้โหน่าเกลียดมากเลยอะ
ฮะ
น่าเกลียดมากเลยว่ะ
เฮ้ย เราไม่ตลกนะวันนี้ ไปละ
ไม่ตลก
เดี๋ยวจะไปหาวิญญาณตรงโรงจอดรถกัน ว่ามันมีวิญญาณ
อืม
พลังวิญญาณอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกัน ตามมา
นี่คือบรรยากาศจริง
ลิฟต์นั้นสั่นๆนะ
ๆอือฮะ
เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่าง ถึงแล้ว โหยังมืดอะนี่ครับ เราอยู่โรงจอดรถนะ
โอเค
เฮ้ย ผีอยู่ทางซ้าย
ไหนผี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 
เฮ้ย หายไปแล้ว เฮ้ย ผมว่าเรากลับทำไมคุณโตโต้ ผมว่าเราไปดีกว่า
อ่ะไปก็ไปทำไมถึงอยากไปอะครับ
รู้สึกไม่ดีอ่ะเนี่ย
รู้สึกไม่ดี
ชั้น ชั้นนี้รู้สึกไม่ดี
ชั้นอะไร
ชั้นเจ็ด
เออชั้นเจ็ดแล้ว
ดูข้างบนดิ
อื้อหือ บรรยากาศช่างน่าสนุกมากอะ
สนุกตรงไหน เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยดีกว่า
ได้เลย
สำหรับวันนี้ก็ เออก็วันนี้จบไปแล้วครับกับการค้นหาวิญญาณที่มหาวิทยาลัยดังแห่งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็เจอวิญญาณหลายตัวเลย ก็ใครอยากรู้ก็ลองไปพิสูจน์กัน ลองโหลดแอปนี้มาได้ก็ชื่อแอปว่า เอ่อ Ghost Observer นะครับ ก็ใครอยากให้ผมไปล่าท้าผีที่ไหนก็คอมเมนต์ใต้ข้างล่างเลย หรือว่าอยากให้ทำพิธีอะไรก็ แสดงความคิดเห็นกันได้สำหรับวันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน คือไม่ไหวละ ไม่ไหวจริงๆวันนี้ ขนลุกมาก ไม่มีอะไรแหละ มันมาว่ะ มันมา
อะไรมา อะไรมาเนี่ยวิ่งทำไมเนี่ยกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
มาแล้ว เฮ้ย
มึงวิ่งทำไมนะ ฮะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวเลย เจอผีเหรอ
เปล่า
อะไรแล้วอะไร
ปวดท้อง
ปวดท้องอะไรวะ
ปวดท้องขี้ ไปแหละ